ตอนที่ 2825 วิวัฒนาการไปสู่ขั้นลาวา หานเซินและคนอื่นๆ เดินทางกลับทางเก่าเพื่อกลับไปที่หลอดแลนด์ พวกเขาไม่ได้เจอกับอุปสรรคอะไรในระหว่างการเดินทาง พวกเขาออกจากระบบจักรวาลรกร้างได้อย่างปลอดภัย ระหว่างกลับไปยังเผ่าเอ็กซ์ตรีมคิง หานเซินครุ่นคิดเกี่ยวกับชื่อไทอีที่ถูกพูดถึงในม้วนกระดาษ นี่คือไทอีคนเดียวกันกับที่เป่าเอ๋อและคนอื่นๆเคยพบหรือเปล่านะ ในตอนที่พวกเขาขุดเข้าไปในเมืองดูก๊อตพวกเขาก็ขุดหินประหลาดก้อนหนึ่งขึ้นมาได้ ในตอนที่หานเซินและคนอื่นๆ เข้าไปสำรวจในเมืองดูก๊อต เป่าเอ๋อบอกว่ามีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา เขาบอกว่าชื่อของเขาคือไทอี เขาบอกเป่าเอ๋อว่าฝากทักทายพ่อของเธอด้วย ในตอนที่เป่าเอ๋อเล่าให้หานเซินฟัง เขาก็รู้สึกว่ามันแปลกๆ จากคำบรรยายของเป่าเอ๋อ หานเซินบอกได้ว่าเขาไม่รู้จักกับคนที่ชื่อไทอีคนนี้ เมื่อก่อนหานเซินยังคงสงสัยว่าไทอีนั้นอาจจะรู้เกี่ยวกับประวัติของเป่าเอ๋อ พ่อของเธอที่เขาพูดถึงนั้นอาจจะเป็นพ่อทางสายเลือดของเธอ หลังจากนั้นเป็นต้นมาหานเซินก็ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับคนที่ชื่อไทอีอีกเลย เวลาผ่านมานานซะจนทำให้หานเซินเกือบจะลืมเกี่ยวกับเขาไปซะสนิทเลย ตอนนี้เมื่อหานเซินเห็นชื่อของไทอีและตัวอักษรที่อ่านได้ว่าข้าพระเจ้าในม้วนกระดาษของกิเลนศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็ทำให้หานเซินจะคาดเดาเกี่ยวกับตัวตนของไทอีอีกครั้งหนึ่ง แต่การคาดเดาก็ยังคงเป็นแค่การคาดเดา หานเซินไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไทอีที่ถูกพูดถึงในม้วนกระดาษนั้นเป็นไทอีคนเดียวกันกับที่เขาได้ยินมาจากเป่าเอ๋อหรือเปล่า มันเป็นอะไรที่ยากจะยืนยันได้ หานเซินตามลุงสองและคนอื่นๆกลับไปที่เผ่าเอ็กซ์ตรีมคิง ระหว่างทางกลับนั้นเหล่ายอดฝีมือระดับเทพเจ้าปฏิบัติกับหานเซินต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง พวกเขารู้สึกนับถือหานเซินนี่ถือเป็นโอกาสที่ดีที่หานเซินจะหนีไปจากเผ่าเอ็กซ์ตรีมคิงแต่เขาเลือกที่จะยังไม่หนีไปในตอนนี้ เขาตามคนอื่นกลับไปที่เผ่าเอ็กซ์ตรีมคิงหานเซินคิดกับตัวเอง ถ้าเราหนีไปในตอนนี้เผ่าเอ็กซ์ตรีมคิงก็คงจะพูดถึงเรื่องที่เราฆ่าพระเจ้าออกไป ซึ่งนั่นอาจจะทำให้สิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวในจีโน่ฮอลเล็งเป้ามาที่เรา แต่ถ้าเรากลับไปที่เผ่าเอ็กซ์ตรีมคิงพวกเขาก็จะคิดว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขา และพวกเขาก็คงจะไม่เอาเรื่องที่เราฆ่าอีวิลโลตัสไปบอกคนอื่น เพราะมันมีแต่จะนำปัญหามาสู่เผ่าเอ็กซ์ตรีมคิงแถมเผ่าเอ็กซ์ตรีมคิงยังมีซีโนเจเนอิกระดับเทพเจ้ามากมายให้เราฆ่า มันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะหนีไปในตอนนี้ หานเซินเคยคิดว่าตัวเองอ่อนแอเกินไปที่จะอยู่ใน Extreme King ต่อไป แต่ตอนนี้เขามีวิญญาณอสูรดาบโค้ดไลท์ที่สมบูรณ์ เขาไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรมากนัก ด้วยพลังของดาบโค้ดไลท์ถึงแม้เขายังไม่สามารถต่อกรกับยอดฝีมือขั้น True God ได้ แต่เขาก็พอจะตอบโต้ได้เล็กน้อย หานเซินกำลังเล่นกับดอกบัวสีม่วงอยู่ในมือ ขณะที่คิดเกี่ยวกับวิธีที่จะดูดซับมัน มันน่าเสียดายที่เขาไม่สามารถทำอะไรกับยีนของเทพสปิริตทั้งสองได้ ถ้าเราดูดซับหนึ่งในพวกมันเข้าไปได้ บางทีเราอาจจะวิวัฒนาการไปสู่ขั้น True God โดยตรงได้เลย หลังจากที่กลับไปที่เผ่า Extreme King ราชาไปก็เรียกพวกเขาไปพบ ลุงสองและคนอื่นๆ รายงานเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในระบบจักรวาลลกล้างให้ราชาไปฟัง หลังจากที่ได้ฟังเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ราชาไปไม่ได้ถามว่าทำไมหานเซินถึงมีพลังมากขนาดนั้น หรือสั่งให้หานเซินมามอบสิ่งประจำตัวของพระเจ้า และม้วนกระดาษให้กับเขา หลังจากการเข้าพบในครั้งนั้น ทุกอย่างก็กลับไปเป็นปกติเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หานเซินไม่ได้เห็นหน้าราชาไปอีกเลย และมันก็มีแค่เป่าอิงเท่านั้นที่มาหาเขาทุกๆวัน เพื่อสอนเกี่ยวกับธรรมเนียมปฏิบัติ หานเซินคิดกับตัวเอง นี่ราชาไปกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ถ้าเราจะหนีไป เราก็หนีไปได้อย่างง่ายดาย เรามีความลับซ่อนอยู่มากมาย แต่แล้วเขากลับไม่แสดงความสนใจ แม้แต่สมบัติที่มีค่าอย่างสิ่งประจำตัวของพระเจ้า เขาก็ยังไม่ถามเกี่ยวกับมัน นี่จริงๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ ถ้าราชาไปมีแผนที่จะทำการทดสอบเขา หานเซินก็จะรู้สึกวางใจมากขึ้น ถ้าอีกฝ่ายยินดีจะเผยไพ่ในมือของตัวเอง อย่างน้อยเขาก็จะได้รู้ถึงความคิดของอีกฝ่าย แต่ราชาไปกลับไม่เผยไพ่ในมือเลย ซึ่งทำให้เขาสับสนอย่างมาก เขาคิดว่าราชาไปเป็นบุคคลที่ลึกลับและยากจะเข้าใจได้ หลังจากนั้นพักใหญ่หานเซินก็ใช้เวลาแต่ละวันไปกับการกินและนอน ยีนระดับเทพเจ้าของเขาค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และไม่นานเกินรอมันก็ครบ100ยีน ถึงเวลาแล้วที่เราจะวิวัฒนาการไปสู่ขั้นลาวา หลังจากที่เรากลายเป็นขั้นลาวา หวังว่าร่างกายของเราจะกลับไปเป็นปกตินะ หานเซินรู้สึกดีใจ แต่เขาไม่ได้ทำการวิวัฒนาการสู่ขั้นลาวาในทันที ที่นี่เป็นสถานที่ของเผ่า Extreme King และตัวตนของเขาในตอนนี้ก็คือตัวตนของ Holy Baby ถ้าเขาวิวัฒนาการสู่ขั้นลาวา และกลับมาเป็นหานเซินอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเป็นเหมือนกับการป้อนแกะลงไปในปากเสือโดยตรง โชคดีที่ราชาไปไม่ได้จำกัดอิสรภาพของเขา หานเซินหาข้ออ้างเพื่อนำยานรบลำหนึ่งเดินทางออกไปจากระบบจักรวาลของกษัตริย์ เขาพบดวงดาวดวงหนึ่งที่เป็นของเผ่า Extreme King แต่ไม่มีใครอาศัยอยู่ ขณะที่เขาอยู่ที่นั่น เขาก็เริ่มวิวัฒนาการร่างกายของเขา ในตอนที่กระบวนการวิวัฒนาการเริ่มขึ้น หานเซินก็รู้สึกว่าเซลล์ในร่างกายเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ร่างกายของหานเซินค่อยๆใหญ่โตขึ้นอย่างช้าๆ ไม่นานเขาก็กลับไปสู่ร่างผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่ง หานเซินยังคงอยู่ในโหมดร่างต่อสู้ซีโนเจเนอิก ร่างกายของเขาดูงดงามอย่างประหลาด ซึ่งนั่นเป็นเพราะเขายังคงรวมร่างกับมนตรา มันทำให้ใบหน้าของเขาดูอ่อนโยนเหมือนกับผู้หญิง ในที่สุดเราก็กลับมาเป็นผู้ใหญ่อีกครั้ง หานเซินดีใจเขาไม่ได้ชอบการที่มีร่างกายเป็นเด็ก เขาคิดว่าร่างกายของเขาในขณะนี้มันสบายกว่ามาก หานเซินวิวัฒนาการสู่ขั้นลาวาสำเร็จได้ด้วยดี เขารู้สึกว่าพลังกลับคืนมาอีกครั้ง ร่างกายของเขาในตอนนี้เปี่ยมไปด้วยพลังมหาศาล มันมากกว่าตอนที่เขาใช้วิญญาณอสูรหมาป่าสกายสตาร์ซะอีก นี่คือพลังที่แท้จริงของเรา หานเซินรู้สึกภูมิใจกับตัวเอง ในตอนที่เขาพยายามจะยกเลิกโหมดซีโนเจเนอิก เขาก็พบว่าไม่สามารถทำได้ จากนี้ไปเราจะต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดอย่างนั้นเหรอ หานเซินรู้สึกหดหู่กับเรื่องนั้น แต่เขาไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ ถึงแม้ในตอนนี้เขาจะดูงดงามขึ้นมาก แต่หานเซินยังคงอยากได้ใบหน้าเก่ากลับคืนมา ในตอนนี้เราแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมาก เราจะเปิดม้วนกระดาษนั้นได้ไหมนะ หานเซินนำม้วนกระดาษนั้นออกมา เขารวบรวมพลังและพยายามจะเปิดมันขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ม้วนกระดาษค่อยๆถูกเปิดออก และเขาก็เห็นชื่อของไทอีอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากพลังของหานเซินในตอนนี้แข็งแกร่งกว่าในตอนที่เขาใช้วิญญาณอสูรหมาป่าสกายสตาร์ ม้วนกระดาษจึงถูกเปิดออกได้มากกว่าเดิม อักษรอีกแถวหนึ่งปรากฏออกมาให้เห็น เพอร์เพิลไฟ ข้าพระเจ้า ในตอนที่หานเซินเห็นชื่อนั้นเขาก็รู้สึกตกใจ ไทอีนั้นอาจจะมีคนที่มีชื่อซ้ำกันอยู่ แต่เพอร์เพิลไฟนั้นเป็นชื่อที่ไม่น่าจะมีใครเหมือน ยอดฝีมือที่ใช้ชื่อนั้นมีเพียงแค่เพอร์เพิลไฟผู้โด่งดังที่เป็นหนึ่งใน10ขุนพลของซีเคร็ต หานเซินเคยเห็นเพอร์เพิลไฟมาก่อน แต่เดี๋ยวนี้เพอร์เพิลไฟนั้นไม่ได้อยู่ดีนัก เขาใช้เวลาไปกับการขี่รถม้าปีศาจในระบบเทียนเซียเล่ร่อนไปเรื่อยๆ ตอนนี้เมื่อผู้หญิงที่เรียกตัวเองว่าเป็นนักวิจัยของซีเคร็ตออกมาจากภูเขาสองโลกแล้ว เพอร์เพิลไฟเองก็คงจะออกไปจากที่นั่นแล้วเช่นกัน ตอนที่ 2826 รายชื่อ หานเซินคิด นี่ม้วนกระดาษนี้บันทึกรายชื่อของยอดฝีมือที่เคยฆ่าพระเจ้าเอาไว้อย่างนั้นเหรอ แต่หานเซินคิดว่าบางสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผู้นำซีเคร็ตนั้นทำการวิจัยอยู่เป็นเวลานาน แต่เขาก็ยังฆ่าพระเจ้าไม่ได้ แบบนั้นทำไมเพอร์เพิลไฟที่เป็นลูกน้องของเขากลับฆ่าพระเจ้าได้สำเร็จ นั่นเป็นอะไรที่แปลก แถมผู้หญิงคนนั้นและ ฮอริซอนทรอนอีวิลเคยบอกว่าถ้าไม่มีสุดยอดยีน มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าพระเจ้า แม้แต่ผู้นำของซีเคร็ตก็หาสุดยอดยีนมาไม่ได้ แบบนั้นเพอร์เพิลไฟไปหาสุดยอดยีนมาจากที่ไหนกัน ในหัวของหานเซินเต็มไปด้วยคำถามเพื่อจะหาคำตอบในม้วนกระดาษนี้ หานเซินส่งแรงเข้าไปในมือมากขึ้น เพื่อที่จะดึงม้วนกระดาษให้เปิดกว้างขึ้นอีก ม้วนกระดาษนั้นเป็นอะไรที่ยากจะเปิดออก ราวกับว่ามันทากาวเอาไว้ มันต้องใช้พลังจำนวนมากเพื่อเปิดมันออก และการที่จะเปิดมันให้กว้างขึ้นนั้นเป็นอะไรที่ยากขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่พลังขั้นลาวาของหานเซินก็เกือบจะเปิดมันไม่ออก ฮอริซอนทรอนอีวิล ข้าพระเจ้า ในตอนที่หานเซินเห็นชื่อนั้นเขาก็แข็งทื่อไป ฮอริซอนทรอนอีวิลเป็นอัลฟาของเผ่าเบรกสกาย ก่อนหน้านี้หานเซินได้เห็นเขาถูกตรึงอยู่บนภูเขาและถูกทรมาน ฮอริซอนทรอนอีวิลเคยบอกหานเซินว่าเขาไม่มีพลังที่จะฆ่าพระเจ้า ซึ่งขัดกับสิ่งที่บันทึกอยู่บนม้วนกระดาษนี้ จู่ๆหานเซินก็เกิดความคิดว่าม้วนกระดาษนี้อาจจะเป็นแค่การเล่นตลกของกิเลนศักดิ์สิทธิ์ ไม่อย่างนั้นการเขียนรายชื่อพวกนี้มันจะไปมีประโยชน์อะไร มันคิดจะมอบความผิดให้กับเพอร์เพิลไฟ ฮอริซอนทรอนอีวิลและคนอื่นๆอย่างนั้นเหรอ ถึงแม้หานเซินจะเริ่มสงสัยในความน่าเชื่อถือของม้วนกระดาษนี้ เขาก็ยังคงพยายามจะเปิดม้วนต่อไป เขาอยากจะเปิดดูต่อไปจนจบ แต่ทว่าในตอนที่เขาพยายามจะดึงมันให้เปิดออกเพิ่มขึ้นอีก เขาก็พบว่าพลังที่จำเป็นต้องใช้นั้นมากเกินไป และเขาก็ไม่สามารถเปิดม้วนกระดาษให้กว้างมากไปกว่าเดิมได้ เปิด หานเซินกัดฟัน วิญญาณอสูรกีฟของหมาป่าสกายสตาร์เรืองแสงขึ้นบนร่างกายของเขา ซึ่งมอบพลังให้กับเขาอีกนิดเพื่อที่จะเปิดม้วนกระดาษ เส้นเลือดปูดขึ้นมาบนแขนของหานเซินโซ่สสารมากมายแวบขึ้นรอบๆมือของหานเซินเขาบังคับให้ม้วนกระดาษเปิดออกทีละนิด หานอี้เฟยดูหมิ่นต่อพระเจ้า ถูกส่งไปในวังวนที่ไม่มีวันได้กลับไปเกิดใหม่อีกครั้ง ในตอนสุดท้ายหานเซินก็เห็นความผิดที่แตกต่างออกไป แต่มันทำให้หานเซินรู้สึกสงสัยยิ่งกว่าเดิม ในหัวของหานเซินเต็มไปด้วยคำถาม หานอี้เฟย นั่นควรจะเป็นชื่อของผู้หญิง แต่เธอเป็นใครกัน เธอเกี่ยวข้องยังไงกับซีเคร็ต เธอดูหมิ่นต่อพระเจ้าอย่างนั้นเหรอ นั่นไม่น่าจะเป็นอะไรที่เลวร้ายไปกว่าการฆ่าพระเจ้า แต่ทำไมคนอื่นไม่ได้ถูกลงโทษ ขณะที่ผู้หญิงคนนี้ถูกส่งไปในวังวนที่ไม่มีวันได้ไปเกิดใหม่ ปัง พลังของหานเซินไม่สามารถเปิดม้วนกระดาษต่อไปได้อีก แท่งทั้งสองของม้วนกระดาษนั้นเด้งกลับเข้าตำแหน่งเดิมของพวกมัน และหน้ากระดาษก็ถูกม้วนกลับไปอย่างที่มันเคยเป็น หลังจากนั้นม้วนกระดาษก็พยายามจะบินหนีไป หานเซินจับม้วนกระดาษเอาไว้ และเอามันไปเก็บไว้ในหอคอยแห่งโชคชะตา เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมมันถึงได้มีคนมากมายที่ฆ่าพระเจ้าได้สำเร็จ หานเซินรู้สึกสงสัยอย่างมาก แต่เขามีข้อมูลไม่เพียงพอ ดูเหมือนว่าเราจำเป็นต้องรอจนกระทั่งพลังของเราแข็งแกร่งกว่านี้ เมื่อถึงเวลานั้นเราก็จะเปิดม้วนกระดาษอย่างสมบูรณ์ และเรียนรู้ถึงความหมายของรายชื่อในม้วนกระดาษ หานเซินตัดสินใจว่าจะเลิกคิดเกี่ยวกับมันในเรื่องนี้ ตอนนี้เมื่อหานเซินกลายเป็นผู้ใหญ่อีกครั้ง ถึงแม้มันจะไม่มีใครบอกได้ว่าเขาคือหานเซินมันก็ไม่เหมาะสมนักที่เขาจะอยู่ในเผ่า Extreme King ต่อไป ดังนั้นหานเซินจึงตัดสินใจ teleport กลับเข้าไปใน God Sanctuary หานหมิงเอ๋อกำลังหัดวาดภาพอยู่ในสวน เมื่อเธอเห็นหานเซินปรากฏตัวขึ้นมาอย่างกระทันหัน เธอก็เอนตัวไปด้านข้างขณะที่มองไปที่เขาและถาม คุณเป็นหัวขโมยอย่างนั้นเหรอ ถ้าฉันเป็นหัวขโมย หนูจะทำอะไร หานเซินยิ้มขณะที่มองไปที่หานหมิงเอ๋อ เขาต้องการจะแกล้งเธอ หานหมิงเอ๋อกระพริบตาปริบๆ คุณหัวขโมยสุดหล่อ คุณดูดีมากๆ ถ้าคุณไปซะตอนนี้ หนูจะแกล้งทำเป็นว่าหนูไม่เคยเห็นคุณ หานเซินรู้สึกเครียดขึ้นมา หมิงเอ๋อยังตัวเล็กแค่นิดเดียว เธอก็หลงใหลกับรูปลักษณ์ภายนอกซะแล้ว เราควรจะสอนเธอว่าผู้ชายที่หน้าตาดีนั้นเชื่อถือไม่ได้ หมิงเอ๋อ หนูจำพ่อไม่ได้อย่างนั้นเหรอ หานเซินถามเขาดูหดหู่ พ่อ หานหมิงเอ๋อมองหานเซินด้วยท่าทางสับสน หลังจากผ่านไปสักพัก เธอก็วิ่งเข้ามาจับมือของหานเซินอย่างร่าเริง พ่อ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่พ่อหล่อขนาดนี้ หานเซินอยากจะพูดบางสิ่ง แต่เขาได้ยินเสียงจีเยียนหลันเดินเข้ามา เธอมองหานเซินอยู่สักพักก่อนที่จะถามด้วยความประหลาดใจ หานเซินทำไมตอนนี้นายถึงดูดีขึ้นกว่าเดิม หานเซินอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นให้จีเหยียนหลันและหลิงเอ๋อฟัง เขาสังเกตได้ว่าฐานะของตัวเองภายในบ้านนั้นดีขึ้นกว่าเดิมมาก เมื่อก่อนในตอนที่เขามาถึงบ้านเขาก็ได้กินแค่อาหารธรรมดาธรรมดา แต่ตอนนี้จีเหยียนหลันทำอาหารจานพิเศษให้กับเขา หลิงเอ๋อก็วนเวียนอยู่รอบๆตัวเขาและเกือบจะไม่ปล่อยมือจากเขาเลย เธอเรียกเขาเพื่อขอหอมแก้มครั้งแล้วครั้งเล่า แม่ลูกคู่นี้นี่ หานเซินสังเกตได้ว่าการจะเพิ่มฐานะในครอบครัวของเขา พละกำลังเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ และหน้าตาคืออาวุธที่มีประสิทธิภาพที่สุด ใบหน้าเดิมของฉันก็ไม่ได้แย่อะไร หานเซินรู้สึกเศร้าใจ ถึงใบหน้าของเขาจะไม่ได้หล่อเหลาอะไรมากนัก แต่ร่างกายของเขาก็กำยำสมเป็นชายชาตรี เขาไม่ได้แย่ไปกว่านายแบบคนหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่เคยถูกปฏิบัติดีแบบนี้มาก่อน วันรุ่งขึ้นหลังจากที่พักผ่อนได้หนึ่งวัน หานเซินก็ตื่นขึ้นมาจากเสียงร้องของจีเหยียนหลัน เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ มันยังเช้าตรู่อยู่เลย หานเซินลุกขึ้นมาและรู้สึกว่ามันมีอะไรบางสิ่งผิดปกติกับร่างกายของเขา เมื่อเขามองดูดีๆ เขาก็พบว่าร่างกายของตัวเองกลับกลายเป็นเด็กอีกครั้ง นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงได้เป็นแบบนี้อีกแล้ว ฉันคิดว่าหลังจากที่วิวัฒนาการสู่ขั้นลาวา ฉันจะกลายเป็นปกติ หานเซินไม่เข้าใจ น่ารักอะไรขนาดนี้ จีเยียนหลันกอดหานเซินในอ้อมแขน เธอใช้แก้มของเธอถูไถแก้มของหานเซินและพูด เสี่ยวฮาวานั้นน่ารักแบบนี้ในตอนที่เขาเล็กเท่านี้ หานเซินไม่รู้จะพูดยังไง จีเยียนหลันนั้นยอมรับความจริงที่ว่าสามีของเธอกลายเป็นเด็กคนหนึ่ง เธอดูไม่ได้กังวลอะไรกับเรื่องนั้นเลย หานเซินศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่สักพัก และเขาก็พบว่าเป็นครั้งคราวเขาจะกลายเป็นผู้ใหญ่ได้ แต่เขาไม่สามารถคงร่างผู้ใหญ่เอาไว้ได้เป็นเวลานาน เขาสามารถคงร่างของผู้ใหญ่เอาไว้ได้ราวๆ 10 ชั่วโมงเท่านั้น หลังจากนั้นเขาก็จะกลายเป็นเด็กอีกครั้ง อุตส่าห์รีบวิวัฒนาการให้เป็นขั้นลาวา แต่เราก็ยังกลับไปเป็นปกติไม่ได้ ดูเหมือนว่าเราจำเป็นต้องกลายเป็นขั้นบัตเตอร์ฟลายเพื่อกลับไปเป็นปกติจริงๆ หานเซินกำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องที่จะหนีไปจากเผ่าเอ็กซ์ตรีมคิงได้ยังไง แต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นแล้ว เขาตัดสินใจจะอยู่ในเผ่า Extreme King ต่อไปในฐานะ Holy Baby และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของพวกเขาให้มากที่สุด ขณะที่เขายังคงเป็นผู้ใหญ่ หานเซินใช้ลูกบาศก์สีแกะเพื่อเข้าไปในฟาร์มของพระเจ้า เขาต้องการจะดูว่าจะได้พบกับกู้หวานเอ๋ออีกครั้งไหม ทันทีที่หานเซินเข้าไปในฟาร์มของพระเจ้า เขาก็ได้เห็นกู้หวานเอ๋อกำลังฆ่าพวกแกะด้วยมีดของเธอ นั่นทำให้เขารู้สึกดีใจ เราได้ศึกษาเกี่ยวกับวิธีการที่จะรับมือกับมีดเทพอยู่เป็นเวลานาน ตอนนี้เราจะลองนำมันมาใช้จริง หานเซิน teleport ไปตรงหน้ากู้หวานเอ๋อ เขามองไปที่กู้หวานเอ๋อและพูด กู้หวานเอ๋อ เธอถอยออกไป